ไม่ คือล้อตรงเด้ คือล้อตรง ว้าวโยโย่ หมุนบ่รถ ฮะ
มันจ้ามันยกขึ้นมาห้องห้องไว้
นี่ โฟกลิฟต์คือบอกมาตักหน้าวะ เล็บ ฮะ โอ้รถมันจะพังแล้วรถไทย โฟกลิฟต์ไอ้จ้อยเอาโฟกลิฟต์มายกหน้าลอยให้มัน อันนั้นนะ อ๋อยกพอห้องห้องไม้ห้องอย่างให้ โอ้รถรถก้อยมัน โฟวินมันสิห่าง โดดดองดองอยู่เนาะ โว้ข้างนี้มันล่มแล้วเนี่ย ข้างนี้มันจมข้างแล้วเนี่ย เนี่ย เมื่อกี้นี่ก็เอาคานหน้าให้ ยกให้หน้ามันลอยพอได้ห้องไหมเนี่ยพี่ ฝนก็ตกริน
โอ้โหแล้วว่าเขาดันมาเว้ย
ไม่มันคือ ไอ้จอมยุทธเหรอวะ ตาย่านเหรอวะ
ได้ปะ อยู่ซอยจังไดก็ขึ้นแล้วที่ขึ้นเลย
โอ้
ว่าดันซอยก็ขึ้นมา ขึ้นไปหลายเลย
ทางนั้นมันล่มเลยเด้พี่
ยกขึ้นยกขึ้นให้มันเลี้ยวเห็นยกขึ้น ยกขึ้นให้มันเลี้ยวเห็นข้างหน้า ตามลง ตามตามตามอีกตามอีก
อันนี้คือเราจะ เอารถไป ลงไปข้างล่างนะเพื่อ จะอ่า โอ้เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว มือเดียวมาได้
โอ้ อันตรายเลยนี่ อันตรายหัวเสียบเลยน็อต เออไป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 เฮ้ย โอ้ตัวไหนเด้อตัวไหนเด้อเจ๊น้อยมัน ห่วงเลยเด้อนั่นน่ะ โอ้ยใช่ใช่มันตกหลุมนี่บ่ได้เลยนี่
หักคนเลยหักโยกเอาโยกลงลง
ไปไปไป โอ้ยมา โอ้ยมา เอาคันหน้าไปตัดให้ลูกค้าครับช่วงนี้คันหน้าคีบอ้อยกำลังมาครับ นะ ใครอยากได้คันหน้าหัวยาว ที เอ็กซ์ นะฮะ ในราคาต่ำสุด
เห็นกระจกบ่ คือว่าคือว่าตั้งกระจกเอา ให้เขาเห็นให้ก็ได้ตัวนั่นน่ะ
เอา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  เออเอา ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปยังเอาคุณบัตร
เฮ้ยเขาหักอยู่ เว้ย เฮ้ยอยู่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน เฮ้ย เออบักลิฟ
เบียดเขาเนี่ย ยางออกยังไส้อะ
ถอยถอยไปยาวๆเลยพี่ อ่ะอันนี้เฟืองไลฟ์โฟโซ่นะครับ
พอพอพวกนี้พอได้แล้ว
แรงเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยยกเขาดีเลยวะ
อ่ะ น่ะลูกค้าเสื้อแดง เสื้อแดงนะครับรอคานหน้าอยู่ เฟืองท้ายฟูโซ่ยังสวยๆเลยนะตัวนั้น ถ้าใครหาเฟืองท้ายฟูโซ่อยู่ บักนัดมึงฟันไล่แล้วบักรีบจนฟันไล่แล้วมึงอ่ะ เออ เนาะใครหาอยู่คันหน้ายังพอมีเยอะอยู่นะคันหน้าหัวยาวหรือว่าจะเอาสลักใหญ่กว่านี้ก็ได้นะฮะ